เอาคือ ปกติไหมทุกคนปกติหรือเปล่า
ไม่ปกติสักคนไม่ปกติสักคน
ปกติ ทุกอย่าง สิ่งที่สำคัญคืออะไรบ้าง
สำคัญไม่มีเลยไม่มีอะไรสำคัญเลย
โอ้ยไม่โดนหัวเลยเหรอ
อืมเรียบร้อย
อ่ะ อ่ะ
เรียบร้อยขาอ่อนแรง
ผมไม่มีทางไปเป็นเป้าคุณอีกต่อไป
ขาอ่อนแรง ขาอ่อน เจาะยางกดปุ่มอะไรอะต่อที่มันชี้นิ้วอะ
ปลายังไงนะ ปลายังไงนะ เมาส์กลาง
เมาส์โอ้โหยากเลย โอ้ยสแปมสแปมสแปม
อ๋อเพิ่งรู้เนี่ยว่ามันกดตั้งนานเพิ่งรู้จริง
สแปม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 
ปิงป่องอยู่ไหนปิงป่อง
อืมปิงป่องได้จากไปแล้ว
นี่ไงปิงป่อง
ๆเออ เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้นนะ
ปิงป่อง
ขาอ่อนขาอ่อนโดนโดนโดน
มันลื่นนะ
คุณลองหันไป
โดน
เขารังแกคุณน่ะ
ผมเห็นนะ อะไรครับเนี่ย
เอาคืนเขานี่
อุ้ยแย่ง
ผมไปละ
เอาไป
จากมือไม่ได้แย่งจากมือไม่ได้
ไกลปุ๊บไกลปุ๊บ
ไม่ให้เอาไปเอานี้อย่าไปถือนี้
นี่อ่านคู่มืออ่านคู่มือ
อ่านคู่มือเป็นลูก
เอาอันนี้
อ่านคู่มือ
เสือแบบไหน อ่านคู่มือ
อ่านคู่มือ
อ่านคู่มืออ่านคู่มือโอ้ โอ้ยโอ้ย
เออ
อุ้ย
อะไรขึ้นมา
ไปเร็วเราต้องไปกันแล้ว อือ
อันนี้มันกินได้ไหม
เออ
กินไม่ได้อ่ะ
ไอ้นี่ไอ้นี่มี damage สุดแล้ว
ไปแล้ว
อุ้ยไม่โดน
สุดยอดมาก ครับแมนกินมาแมนกินื
อ มโดนโดนรังแกต้องรังแก ต้องรังแกต้องรังแก
เราต้องไป
ได้
อะไรเกิดอะไรขึ้นเหรอ
ได้เลย
เกิดอะไรขึ้น
เอ้า
เราต้อง
มะพร้าวไปไหน
เราต้องหาภูเขา
ต่อขโมยไปแล้วต่อขโมยไปแล้ว
เราต้องหาภูเขา
ไม่จริงอะไม่เชื่อ
เข็มทิศมันช่วยได้จริงเหรอ
นี่ไงไปทางเหนือ
อุ้ย
ทางเหนือ
ทางเหนือไงนี่ไงเห็นมันรู้เนี่ย
โอ้โห
ดูเห็นไหมล่ะนู่นน่ะน่ะ
ขอสะพานขอสะพานด่วน อื
โอ้
มตัดขาไปละ
เอาไปเรามาใส่ไงดิ
ใส่ไม่ได้อะออกแล้วใส่ไม่ได้
กดเอาไปไหมอ่ะเออกินกินกินตก
อะไรวะ เออ
ปัญหาคือใครก็ได้เอาที่ใส่กระเป๋าคืนมาหน่อย
เอามามามาเดี๋ยวนะ
เราต้อง ขึ้นทางไหน
อุ้ยอุ้ยตุ๊กตุน
ใครมันปา
เออ
อย่าถลายอย่าถลายกันอย่าถลายกันโอ้ย
ไปไปไปเฮ้ยอะไรอะ
หมอกมาแล้วอืม
มองไหน
หมอกมาแล้ว
นี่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 
แข่งแกล้งกันจังต้องกินข้าวแล้ว
คือแบบไม่มีเสียงไอ้ที่
ว่าเสียงตอบมาเดี๋ยวนะเร่งต่อเพิ่มมา
เขานำไปแล้วอ่ะ
ดึงดึงดึง
200% เลยแล้วกัน
เขานำไปแล้ว
ดึง
200%น่า
ต่อสอง
เขานำไปแล้วนะ
จะไหวอยู่
ร้อย
เบาเกินไม่ไหว
ต้องสะพาน สะพานเราข้ามไปไหน
นี่ไง นี่ไงนี่นี่ เฮ้ย เจย
เฮ้ย
เจย
โอ้
แล้วไปไหนต่ออะ
นี่ไง
ขึ้นทางปกติดีกว่า ปกติอะจบ
อันนี้ปกติสุดแล้ว
ปกติสุดตรงไหนนี่
ทุกตรงเลยปกติอ่ะ
อึ๊บอึ๊บ
หรือเราควรแยกไปดิ
อึ๊บ อึ๊บ แย่งกันก็หลงสิ
เออ
<laughs>
อึ๊บ
ไปถึงไหมเอา
ปึ๊บ เฮ้ยสีเหลือง
ว้า
เอาหาย
สีเหลือง
ไปไหนแล้วอ่ะ
ตายไปน่ะ
โอ้ย ยังไม่ตาย
สีเหลืองมีข้าวไหมน่ะ
มีเบอร์รี่อยู่อันนึง
มองไม่เห็นหน้า มองไม่เห็น
ลึกมากลึกมาก
โอ้โหพลาดนิดเดียวเอง
นิดเดียวแล้วกับโอ้โหหายมามองไม่เห็นเลยเชียว
ไม่มีข้าวแล้วเหรอ
ไม่มี
นี่เอาไปเอาไป
หมดแล้ว
มี energy อยู่ น้ำยาชูกำลัง มายังเกมเนี้ย ไปเลยน่าจะไหว ทางเดิมทางเดิมโอ้ยเร็วเกินเฮ้ยโอ้โห
ไหวอะเดี๋ยวมันไม่ขึ้น
ฮึบ ไปไหนละ
ฮะ เอออันนึง
โอเค เฮ้ยอย่าเติมอย่าเติม
เออ
ไอ้นี่เติมแล้วง่วงเหรอ อย่าเติม
มันต้องเติมมันต้องเติม
โอ้ยใจเย็นใจเย็นนะ
โอ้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  โอ้ย
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเร็วมาเร็ว
ง่วง
จะง่วงแล้วเหรอ
ง่วง
จับไว้
เฮ้ย
จับไว้
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมานี่มานี่เออจับไว้จับไว้มานี่ โดด แล้วกิน
ไม่ถึง
ไอ้ายมา ชิบหายแล้ว หลับไปแล้ว
โอ้
อ่าตื่นแล้วตื่นแล้ว
ย ปิงป่องร่วง
ช่วยไม่ได้ต้องทิ้งปิงปองแล้ว
ปิงป่องร่วง
ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวกินข้าวก่อนเดี๋ยวนะเออเรามีโอ้โหเหลืออันเดียวแล้วด้วย ยำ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  มา อันนี้
ต่อไปไหนอ่ะ
ไม่รู้บอกว่าหาทางอ่ะ มา
ได้
เอ้ยอ่ะ ไปเอ้ยถึงแล้วเนี่ย
แล้วต่อไปไหน
ด้านดาวไม่ใช่หรือว่าใช่ต่อ
เห็นเห็นเขียวเขียวไหมอ่ะ
น่าตรงนั้นน่ะเห็นนะ อยู่หรือเปล่าต่อ เงียบกริบ
ต่อ อันนี้คืออะไรเอ่ย
ต่อไปไหน
ตะวนตะวน
เอ้ยได้ยินเสียงอยู่นะ
ต่อ
ไม่อยู่ข้างบนเหรอ
เฮ้ยต่ออยู่ไหน
อยู่ข้างบน อยู่ข้างบนเหรอ ต้องฟันวะ
ใช่อยู่ข้างบน
ไปยังไงไม่ได้หรอทางนู้น
เจอปิงป่องไหมอ่ะ
ปิงปองคืออะไรอ่ะ
ตุ๊กตาตัวสีเขียวๆอ่ะ
ไม่เห็น ทำไมขึ้นมาก่อนแล้วทำไมถึงที่หลังวะ
<laughs>
เราจะกินมันเมโล่เร็ว
มันคว้าตรงนี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยมาเรียบร้อย
เออถึงแล้ว ในที่สุด
โอ้ยแต่แห่งมิตรภาพหมดแล้ว เอื้อ
อ่ะ
ไม่ไปย่างก่อนนะมัสเมลโล่ไม่ย่างก่อนนะ
มันต้องย่างด้วยกัน
เออ
ทำไม ทำไมคนไปก่อนเหงื่อตกเลยนะ
เออนั่นน่ะสิ
<laughs>
อันนี้มัน save อยู่ใช่ไหมเนี่ย
save แล้วเอ้ยหรือเปล่า
หรือว่าเกมนี้ไม่มี save
หรือเปล่าวะ
หรือเกมนี้
save หรือเปล่า
มัน
ไม่มี
จบแล้วเราผ่านแล้ว
เกมนี้ไม่มี save
ไม่เราขึ้นมาบนนี้แล้วไงเราก็ไปนู่นไง
นะนู่นนะนู่นนะนู่น
นู่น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 ตรงนู่นนู่นนู่น
แล้วไปยังไงอะนะ
ช่างมันเถอะ
ชี้ไงอ่ะอ๋ออย่างเงี้ยเหรอนี่คือชี้เหรอ
มองกลาง
โดดไปเลยโชว์เก่งนะ
ตรงนั้นเหมือนมีกล่องอะไรเนี่ย
ได้เลย เอาละนะ
เอ้ยลื่นลื่นลื่น
โดดเลยใช่ไหม
ไม่รอดแน่จริงๆนะ
อะไรนะใครจะโดดใจเย็นนะมีเชือก
<laughs>
หนึ่งสอง
<laughs> มีเชือก มีเชือกเดี๋ยว
เยอะ
ใจเย็นทุกท่านผมมีเชือกผมมีเชือก
โอ้ยมีเชือกก็ไม่บอก
ผม มีเชือก
โอ้โห
เชือกอะไรอ่ะ
เอ้ยไม่ใช่
มันไม่ใช่เชือกคืออะไร
มันเป็นเชือกเวท
ทำไมมัน
อ่ะ
เชือกเวท
ทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นอ่ะ
กินไม่ได้เดียว
อันนี้อะไรอ่ะ
เอ้ยกล้วยกล้วยเหรอ
กล้วยกล้วยกล้วย
แกร็บแล้วเรียบร้อยเสร็จผม
เอา
เดี๋ยวผมชิมให้ไม่ต้องห่วง เอ้ยเดี๋ยวผลคมคู
เฮ้ยอันนี้กินได้อันนี้ผลโมกุโมกุ
ฟีดทูโรสแมรี่
ยังยืดเลยยังยืดเลย
เป็นยังไง ยืดไหม
อะไรอ่ะไม่ม
ก็เมื่อกี้ผมฟีดให้แล้วแหละ
ี
โอ้ยไม่แล้ว
มีอะไร
<laughs>
มันได้เปลือก
โอ้
ไม่โอ้ อันตรายอันตรายมากอันตรายมากของแบบนี้อันตรายมาก
มีของมีอะไรเล่น มีอะไรเล่นนะ ฝนตกแล้วมันลื่นไม่ถือไม่ถือ
มา มาเร็วมาเร็วมาเร็วเออ
เออลื่น
มาเร็วมาเร็วโรสแมรี่
เกือบ
โรสแมรี่โรสแมรี่ลื่นไปแล้ว
ฝนตกแล้วมันลื่น แล้วมันปีนไม่เกาะมันก็อยู่
ไม่ถึง ไม่มีของกินเลยอ่ะ
กล่องหมดแล้วอุ้ยอะไรอ่ะ
เป็นกระจุกกระจุก
เหมือนก้อนทุเรียนเลย
กิน กินได้ไหม
โอ้
โอเค
โอ้ย
ก้อนทุเรียนไม่เปิด
เฮ้ย เห็ดตรงนั้นน่ะเห็ดตรงนั้นน่ะ
อันตรายอันตรายอันตราย
ก็คิดว่ามันจะ ตีหัวเด็กน่าจะติดเป็นปกติแหละก็คิดว่ามันจะระเบิด
ตรงนั้นไปเอาอะไรมันกินได้เหรอ
น่าจะได้นะ
หน้าตาไม่น่าจะกินได้เลย
ไปหาของกินเถอะ โอ้ยจะ
เอ้ยระเบิดไปแล้ว
แล้วฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เอ้ยโอ้ย
ปัญหาคือฝั่งโน้นต้องไปยังไง
เราแค่โดดหนามโกมุโกมุโนไป
แล้วก็โดนดิ
เยอะ
มันปีนไม่ได้เลย
โอ้
ไปแล้ว
อ่ะ
เอ้ยร่วงร่วงเหมือนกัน
เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเขาเอื้อ เขาเอื้อ
เขายังอยู่เขายังอยู่ตรงนั้นเขายังอยู่
อยู่ปะเนี่ย ไม่ตอบไม่เขาสลบไปแล้วโอ้ไปไหนแล้วล่ะ
อยู่ อยู่ อยู่ตรงนั้นน่ะปีนขึ้นมาอยู่เนี่ยเห็นไหมน่ะ
ไหนวะ ไหนอะ
เนี่ยน่ะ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  น่ะ
อ๋อโอ้ ตีบ้าก็บ้าแล้ว เดี๋ยวนะโอ้ โอ้ยคนปีนเก่งกันนะ
อะไรกันเนี่ย
เนี่ย
เอ้ามันเดินเอ้า
เอามันขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้เอง
อึ๊บ เอ้ย ตกใจ นึกว่าจะร่วงร่วงเยอะ แล้วเมื่อไหร่คุณจะฟื้นอ่ะ
ยังไงต่อ
ว่ายไปไหนแล้ว
อุ้ยหล่นไปแล้วมั้ง
แล้วโหนเถาวัลย์ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้เหรอ
น่าจะโหนไปได้ปะ โหนไปทางนู้นนะแล้วก็ปีนอะแต่ว่าแรงมันจะหมดว่ะ อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยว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 คืออะไรอ่ะ
เอ้ยหน้าผาหน้าผาหน้าผาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไรอ่ะ
คืออะไรอ่ะมันหนักเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำอะไร ปีน
พูดถึงนะ
ปีนขึ้นมา
โอ้ยกำลัง
ทำอะไร
ไม่ฟื้นสักทีอ่ะ
ลงไปแล้วไปช่วยไงเนี่ย กระโดดเชือก
ทำไมตายอ่ะ ทำไมตายอ่ะ ทำไมตาย
เกิดอะไรขึ้นไปไหนแล้ว
เขาตายแล้ว
เอ้าให้เป็นวิญญาณไปแล้ว
น่ะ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 ซ้ายซ้ายซ้ายทางซ้าย
เดี๋ยวส่งอะไรขึ้นไปดูอยู่ตรงนี้นี่นี่นี่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เออ
โอ้ย
เชือกวิเศษเออเฮ้ยล่วงล่วงล่วง
เออ
ไปเอากระเป๋าไปเอากระเป๋ามียามียา
โอ้ ย โอ้ย โอ้ย
ไปเอากระเป๋า มียามียาเยอะมียาเยอะอยู่
เอ้า
นี่กระเป๋าใครนี่
เอายาเลย
โอ้ยอ่ะ
ไม่ต้องไม่เอาอันนี้เอากล่องเอากล่องยาเอากล่องยา
โอ้เพียบเลย
เอากล่องยา กล่องยามันดีกว่า ใช้ไปเลยกล่องยา
เราต้องทำไงเนี่ยเราต้องทำไงต่อ
จะรอดไหมเนี่ย
ที่เดี๋ยวเก็บใส่กระเป๋า
อีกนิดนึง
ไม่รอดแน่ๆเลย
เฮ้ย มีของกินละ เอาของกินกัน
อาจจะรอด
ว่าแต่สีใหม่
ไม่ใช่ทางขวาทาง
ก็ได้นะ
สี
ขวาต้องกระโดดข้ามไปขึ้นตรงนั้นไม่ได้หรอก
จะไปทางนี้อ่ะทำไมอ่ะ
ไม่ได้หรอกมันสูงเกิน
ได้อยู่
เฮ้ย
มันไม่มีที่เกาะ อ้า
แต่มันจะ มองแล้ว
ได้ได้ เดี๋ยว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 
เนี่ยหนาวแล้วหนาวแล้วเนี่ยหนาวแล้วหมอกลง
หนาวหนาว
ติดพิษแล้วติดพิษแล้ว
ต่อ
ติดพิษแล้ว
ต่อ
มองอะไรไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นน่ะ
ไม่นะ
เดี๋ยวมองไม่เห็นน่ะ
หนาวหนาวหนาว
โอ้
หนาวหนาว
มองไม่เห็นดีประเด็น
หนาวโอ้ยควันขโมงเลย
โอ้ย
มา
เออ ตายตายตาย
สัญชาตญาณเอา ยังยังยัง
ไม่มี energy เหลือแล้ว
โอ้
ข่าวร้ายข่าวร้ายข่าวร้าย ข่าวร้ายมากข่าวร้ายมากอันนี้
ข่าวร้ายเหรอ เกิดอะไรขึ้น
เดี๋ยวจะมีวิญญาณอีกตัวมา
มันไปยังไง ไปที่กลับมาที่เดิมแล้วนี่จะยังไงต่อนี่
ที่เดิมมันต้องขึ้นไปมาผิดที่อ่ะมันขึ้นยาก
อ่า ลอง
โอ้ยยังแข็งแข็งยังไม่ตาย ยังไม่เป็นกระดูก โดนแช่แข็งหมดละ อุ้ยหมอกมาแล้วหมอกมาแล้วต่อไม่ทันแล้วหมอกมา หมอกมา
หมดแรงแล้วเกาะไม่ได้แล้ว
เออ
เออ
ไม่ตายไม่ตายยังไม่ตาย
ฮัลโหล
อ่ามาแล้วอ้าวตาย
ตาย ฉันตายยัง
ตายไปแล้ว
ตอนนี้เป็นผีเหรอ
เป็นผีใช่แต่เราไม่เห็นตัวเรา
ขยับยังไง
เออ